รีวิวจอ Android ตรงรุ่นนะคะ รุ่นนี้เป็น Honda City ใส่ได้ปี ยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดเลยนะคะ รุ่นนี้สเปคแรมสาม รอม สามสิบสอง ค่ะ หน้าจอสวยมากๆนะคะ แบบตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายไฟนะคะ รองรับ control พวงมาลัยใช้งานได้เลยค่ะ ตัวจอนะคะเป็นระบบ Android เวอร์ชันล่าสุดค่ะ รองรับ Wi-Fi Hotspot จากมือถือนะคะ ลูกค้าสามารถปล่อย Hotspot มือถือได้เลย หน้าจอเป็นกระจกนะคะ ทัชสกรีนลื่นๆ สีสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของ YouTube นะคะ สามารถดูได้สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบพี เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็มาปรับความชัดนะคะ หนึ่งพันแปดสิบพี ค่ะ ภาพสวยมากๆนะคะ ลูกค้ายังสามารถปิดแสงหน้าจอเวลาขับรถกลางคืนได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสียงยังออกลำโพงอยู่นะคะ ไม่แสบตา แต่อีกทีนึงก็มานะคะ แล้วก็ตัวจอนะคะ ยังรองรับบลูทูธนะคะ โทรเข้าโทรออกรับสายฟังเพลงได้นะคะ แรมสามตัวนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ แอปพลิเคชันพวกนี้มีให้พร้อมนะคะ ถ้าอยากดาวน์โหลดเพิ่มเข้า Play Store ใส่ Gmail ของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Google Map นะคะ ลูกค้าใช้งานนำทางได้เลย และยังเล่นสองหน้าจอพร้อมกันด้วยด้วยนะคะ ทั้ง YouTube ฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกเป็น Google Map ฝั่งหนึ่งค่ะ สามารถใช้งานสองหน้าจอได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะคะ ตัวนี้ยังรองรับ ยู เอส บี ค่ะ ลูกค้าสามารถเสียบ ยู เอส บี ไม่ว่าจะมีหนังหรือเพลงนะคะ รองรับหลากหลายไฟล์เลย วิทยุ เอฟ เอ็ม ก็รองรับนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เป็นจอตรงรุ่นรุ่นนี้นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆ ลูกค้าสามารถทักสอบถามนะคะ ทางแอดมินได้เลย มีโปรโมชั่นให้นะคะ แล้วก็มีหน้าร้านรับติดตั้งด้วยค่ะ
น้องคงหน้าตาน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะ